Birthday to you.
อ่ะ
Happy birthday to you.
<laughs> อะไรมันเกิดยังไงนี่ เกิดอะไรนะคะ เกิดอยากกินเหรอคะ <laughs>
แม่จ๋าให้หน่อย เอามีดมาหน่อย
เอามีดด้วยเหรอ โอ้โห มีดโหดร้ายมาก มีดไม่มี
เหมือนมีดปลาวาฬเลยอะ ของบ้านอันไหนกว่านะ ของบ้านเป็นมีดตา
อ่ะ ตัดแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคนะ จะกินเหรอลูก
บัตรมีด
ช็อกโกแลตนะ
เว้ย ว้าว น่ากิน เอา เงา ตัดเหมือนแม่ดีกว่า
ใครจะเอาก่อน ใครเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะ โอเค
ปลาวาฬออกเอาอ่ะ
ประมาณตรงไหนคะ
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้นะ ได้ไหม ตรงนี้ได้ไหม โอเค for you กินให้หมดนะคะ โอเค บ๊ายบาย วันเกิดอะไรเนาะนี่อยู่ดีๆก็เกิด เบบี ยิ้มหน่อย ยัมมี่ไหม อ่ะ กินดีๆอย่าอ้วกนะ โอเค วันนี้วันเกิดค่ะ
แม่
โลมาเปล่าวะ
มันไม่ชอบออกแค่ดาว
ค่ะ ไม่ upside down อ่ะ เดี๋ยวแม่ upside down ให้